ปึ๊บ อีหล่าอย่าตีน้อง น้องเจี๊ยบนั่น อีหล่าให้เมตตาน้องเด้อลูกเด้อ น้องเจี๊ยบ เอาพ่อสิเว้าให้ฟัง พ่อสิไปรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน พ่อก็เลยไปพ้อน้องเจี๊ยบ ตกลงมาจากฮัง คือสิแม่นหัดบินใหม่ ตกลงมาจากฮังแล้ว มาอยู่ใต้ต้นหมากแข้งอยู่หน้าบ้าน บัดทีนี้พ่อย่านหมาย่านแมวมากัดน้อง คาบน้องไปกิน พ่อก็เลยเอามาให้แม่เลี้ยงไว้ เห็นบ่น้อง พรากพ่อพรากแม่แต่น้อยมาลงมา ถ้ามาเจอคนใจร้าย เจอหมาเจอแมว กัดตายเด้เนี่ย อีหล่าสงสารน้องเจี๊ยบเด้นะ น้องเจี๊ยบ เห็นบ่เนี่ยเบิ่ง เห็นบ่เนี่ยลูก จะมาเลี้ยงไว้ เพิ่นฮ้องหาแม่เพิ่นเนี่ยลูก เลยบอกน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบเอ้ย คันเลี้ยงปีกแข็งแล้ว บินได้แล้วก็สิไปเอาไปส่งแม่ แม่อยู่เทิงพุ้น อยู่เทิงเสาไฟฟ้ากำลังฮ้องหาอีหล่า อีหล่าก็ฮ้องหาแม่นี่ อีหล่าอย่าโตนน้องเจี๊ยบเด้อ น้องเจี๊ยบตกฮังลงมาเนี่ย หัดบินน่ะ บินบ่ทันแข็งตกลงมาอยู่พื้นดิน พ่อเหลียวเห็นพ่อก็เลยเหลือโตน ย้านหมากับแมวเอาไปกิน พ่อเอามาเลี้ยงไว้ก่อน ให้แม่เลี้ยงไว้ เห็นบ่นั่น บ่เปิดน่ะ บินได้ บินเก่งแล้วก็สิเอาไปส่งไว้หน้าบ้าน เพิ่นบินไปหาแม่เพิ่น อีหล่าอย่าตีน้อง อย่ารำคาญน้องเด้อ เอาเว้าใกล้ๆ ด้วย เพิ่นเว้ากันอยู่ อีหล่าอย่าตบน้อง อย่าตีน้องเด้อ น้องพรากพ่อพรากแม่ตกลงมาจากฮัง เอาขึ้นไปไว้บ่ได้ มันอยู่สูง ปล่อยไว้ก็บ่ได้ หมาก็สิมาคาบไปกิน แมวก็สิมาคาบไปกิน เลี้ยงไว้ บินเก่งบัดใดก็สิเอาไปปล่อยหน้าบ้านให้เพิ่นนำหาแม่เพิ่น น่ะ เพิ่นฮ้องหาแม่เพิ่นนี่ลูก เจอคนใจร้ายเขาก็สิเอาไปกิน เอาไปจี้กิน หรือบ่ซั้นก็เอาไปย่อง หมากับแมวมาเห็นก็สิคาบไปกิน บินบ่ทันเก่ง ฝึกบิน ตกลงมา หล่าเหลือโตนน้องบ่นี่ มึง มึงปึ๊บ ปึ๊บ อีหล่าอย่าไป ปึ๊บ ปึ๊บ อีหล่ามีพ่อกับแม่อยู่นำเห็นบ่ น้องตกฮังมาจากพรากแม่มา แม่ก็สิฮ้องหา น้องเจี๊ยบก็สิฮ้องหาแม่ เจอคนใจร้าย เจอหมา เจอแมวใจร้ายก็สิ เขาสิคาบไปกิน อีหล่าสงสารน้องเด้อ เมตตา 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 น่ะ เอาน้องสินอนแล้ว ป้อนข้าว ป้อนข้าวน้องแล้วน้องสินอนเด้อบัดนี้ เอาข้าวฮังมัน อีหล่าบินแข็งแล้วจั่งไปหาแม่เด้อ ฮังอยู่หน้าบ้านอยู่สูงๆ พุ้น เอาขึ้นไปบ่ได้ อยู่เทิงเสาไฟฟ้าพุ้น ปลายต้นไม้ เนี่ย แนวป้อนข้าวเพิ่นฮอดสลิงใส่ อิหยังเกาะ
ซีรีแลค
ซีรีแลคอย่างดีว่าซั่นน่ะ น้องเจี๊ยบได้กินซีรีแลคนำอีหล่า ได้บ่ อีหล่าอย่าขี้ถี่น้องเด้อ น้องนะโมอย่าขี้ถี่ซีรีแลค อ่ะ ยิ้มก่อนบัดเนี่ย ยิ้มแฉ่งก่อน ยิ้มแฉ่ง จะ จะ ยิ้มแป้นบัดนี้ ยิ้มแป้น จะ ยิ้มแป้น จะ อ่ะ ยิ้มแป้นแล้ว อ่ะ ยิ้มแฉ่งกันละ อ่ะ ฮัลโหล นะโม นะโมเอ้ย จะ เอ้ย จะ ยิ้มแป้น จะ เอ้ย จะเอ๋ เอ้ย หล่าพุทโธเด้อ หลวงปู่ให้อีหล่าพุทโธ พุทโธ พุทโธในใจเด้อลูกเด้อ ให้มีศีลห้า ให้มีพุทโธในใจเด้อลูกเด้อ จะ เฮ็ด เอา เอวังโหตุ